เล่ามา
เฮ้ยแล้วแม่เป็นมีนิทาน น้องพัดขาจากแม่ออกมาเป็นใคร ระเบิดออกมาแล้วก็ ทำอะไรไม่รู้ แล้วก็ต่อไปเล่นน็อกซ์กับลาวามาคุยกันแล้วก็ เล่นน็อกซ์แย่งของของแคคเกอร์เป็นดาบที่เก่งไฟเออร์กับของเล่นไอลาวา แล้วก็ เดี๋ยว ไม่รู้อะแล้วก็ ต่อไป แล้วก็ เออไม่รู้จักเลย แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แม่อย่าเพิ่งถ่ายนะ แล้วก็ คอกระได กับแคคเกอร์มาต่อสู้ เล่นน็อก โยน ไอ้ระเบิด ใส่โรบอทโรบอทวิ่งเร็วลงจอใส่โรบอท แล้วก็ เล่นน็อก กับ เออไม่รู้จักอะ
จบ สวัสดีครับ
ยังไม่จบ แล้วก็ไม่รู้แล้ว
บ๊ายบาย
บายบาย